การเจริญพุทธานุติกรรมฐานนิบรรดา่านพุทธบริษัทที่ทำกันต้องเข้าไปนั่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างย่ในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเท่านชาวบ้านทางหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย อย่าหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสจเรเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสินยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงบรดธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆาอนุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกำมบทสิบเป็นศีลานุสติกรรมฐานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นท่านไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกีจจ่ชั่วโมงถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามาก วิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุตติกมฐานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้าแต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แลหละถวายท่านที่นั่น สำหรับของที่จะไหวพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้อไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันนะมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากันแ้นเพียงว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกงและกับน้ำพริกปลรราผักต้มอะไรก็ตามไปย่างเท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะกจิงของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งว้นกหน้าถ้ามีทูกก็จุดทูกไม่มีทูกก็ไม่ตัองจุดกราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของต้นไว้ตั้งใจว่านาโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายข้าวระกับและน้ําแก่พระองค์แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงครับโปรดให้ข้าพระเจ้าเข้าถึงวัตถพันในชาตินี้เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงวัตถุพันเพระการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไม่ก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำค่คยอยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพานถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้ามันก็ได้กำลังใจแระเภทนี้ถ้าเราไม่ตกมรรกมันก็เจ้าสวรรค์ไม่พรมเจ้าพรมนิพานไม่มีอะไรหนัก ถ้าถามว่าทาอย่างนี้เป็นพุทธานุติกรรมาฐานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยต้องง่ายด้วยพุทธานุติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า <c oughs> ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้ากับพระพุทธรูปตัวนะั้นนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารในก่อนจะทำอาหารจิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทำงานบ้างอดคิดไม่ได้ว่ากอาหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธ,ธานุสติกรรมทานถ้าถวายข้าพระพุทธรูปแบบนี้จนชินถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สมบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธ,ธานุสติกรรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่